สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเกม Sausage Man นะครับมีกล่องมาสุ่มใหม่นะฮะและแน่นอนนะครับผมก็ไม่พลาดเช่นเดิมนะฮะก็คือจัดมันทุกตู้เลยแล้วกันนะครับผมยังชอบเลยการสุ่มกาชาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะรู้นะว่าผมเป็นคนที่ดวงดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมนี่น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในเกม พับจี ไส้กรอกนะก็ว่ากันไปนะครับผมไม่อยากขิงเยอะเลยเดี๋ยวพอเกลือขึ้นมาเดี๋ยวจะหน้าแหกนะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้เติม candy ไว้ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบแปด candy นะฮะก็จะมาดูกันว่าผมจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอฝากร้านเติม ยู ซี นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Sausage Man ราคาถูกตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม Sausage Man แล้วนะครับใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับรอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตรเลเซอร์แท้ทุกใบนะครับไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับและทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone พับจี Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณ add ไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ก่อนนะครับเอาไว้ใช้เป็นส่วนลดในการเปิดกล่องนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะว่ากุญแจเนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนลดได้นะครับสายฟรีก็สามารถสะสมกุญแจแล้วไปเปิดกันได้นะครับโอเคผมซื้อก่อนเลยแล้วกัน โอเค มาแล้วนะครับอ่าเราซื้อสองแพ็คเลยนะฮะ โอเคครับนี่ก็เป็นกล่องใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของกล่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของที่แรที่สุดในกล่องนี้นะก็จะมีสองชุดนะครับเป็นชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงนะครับนี่ก็เป็นชุดผู้ชายส่วนนี้เป็นชุดผู้หญิงโอเคของผู้ชายนี่จะเหมือนแบบราชาปีศาจนะครับชุดวิเศษเขาปีศาจอ่ะเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่างที่ผมเคยดูผมจำไม่ได้ว่ะเออช่างมันเถอะโอเคครับอันนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมี skin ปืนนะครับเป็น skin ปืนเลเซอร์นะครับก็เป็น skin ปืนเลเซอร์อันแรกของเกมนี้นะครับในเซิร์ฟไทยเรานะโอ้โหถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย snipe เลเซอร์เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมว่า skin นี้แม่งเท่สุดๆนะครับต่อไปก็เป็นชุดม่วงนะครับจะเป็นชุดแม่มดลิลิตนะฮะ ชุดนี้ก็น่ารักดีนะครับแต่ส่วนตัวในกล่องเนี่ยผมชอบสองชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดหมีนะครับหมีคุมะอันนี้ก็น่ารักดีนะครับมันเปิดออกมาเป็นอะไรวะเมื่อกี้เห็นแวบๆเอ้ยเป็นหน้าคนอันนี้ก็เป็น skin เอ็ม สิบหก นะครับเนี่ยผมแอบเสียดายนะเพราะว่าผมอยากได้ skin เอ็ม โฟร์ เพราะผมไม่เคยมีเลย skin เอ็ม โฟร์ ของเกมนี้นะครับก็ไม่มาสักทีแต่ว่ามันก็มีกิจกรรมที่แจก skin เอ็ม โฟร์ ฟรีนะก็คือให้เราไปยิงโบโบนะโบโบก็คือตัวเขียวๆโพลิ่งใน map นะครบกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยมันก็จะแจก skin ฟรีนะครับแล้วก็ลูกซองอีกแล้วครับผมลูกซองนี่มาทุกแพ็คบอกตรง อันนี้ก็เป็นเครื่องร่อนนะครับสัตว์เลี้ยงโลกอสูรนะอันนี้ก็เป็นภาพ background นะครับ ถ้าเปิดตัว เอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดอันเนี้ยคือท่าเปิดตัวส่วนอันเนี้ยคือ background อ่า อันนี้เป็นท่าเต้นนะครับแล้วต่อไปก็ ไม่มีอะไรครับโอเคครับผมจะเปิดแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ผมนะไปครับ ครั้งแรกเห็นไหมถ้าเรามีกุญแจเนี่ยมันจะลดราคาให้เรานะครับเนี่ยกลายเป็นศูนย์บาทเลยจากห้าร้อยสี่สิบ candy เนี่ยเป็นศูนย์เลยนะครับผมเปิดแล้วครับสิบครั้งแรกไปลุย ครั้งแรกเราได้อะไรวะเนี่ย ถ้าเปิดตัว ชุดม่วงอ่า ปกติปกติของครั้งแรกนะครับถ้าเกิดว่าเปิดมาได้ชุดทองอ่ะมันจะโกงคนอื่นเขาเกินไปนะครับเราต้องแบบค่อยๆไปทีละ step step นะฮะไปครับครั้งที่สองครับผม ลุย กรอบรูปนะครับแล้วก็ลูกซองต่อไปที่เหลือก็ขยะไปครับครั้งที่สามครับ บับเอ้ย มามาแล้วครับชุดนี้ผมชอบนะฮะ จริงๆอ่ะผมไม่ต้องเปิดต่อก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยผมอยากได้อันใดอันหนึ่งเนี่ยก็คือแค่นั้นก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดต่อแล้วแต่ว่าระดับเรานะฮะเราต้องเปิดให้สมฐานะนะครับแล้วก็ค่อยไปซื้อมาม่ากินทีหลังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบชุดไหนนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าแบบในกล่องอันเนี้ยชอบชุดอันไหนมากที่สุดนะครับโอเคต่อไปครับลุย บับ เฮ้ย ปืนนี่ออกยากนะเนี่ย เนี่ยครั้งเนี้ย คุณผู้ชมมาเดากันดีกว่าว่าปืนกับชุดอันไหนจะออกก่อนกันแต่ผมคิดว่านะจากการที่ผมสุ่มกล่องเกมนี้มาทุกกล่องเนี่ยแต่พลาดกล่องซีซั่นแรกไปซีซั่นเดียวเพราะว่าไม่ทันนะครับแต่ว่าก็ได้ชุดฟรีมาแล้วก็เป็นชุดสีดำๆอ่ะที่คนใส่กันเยอะๆอ่ะของกล่องสุ่มของซีซั่นแรกอ่ะผมก็ได้ฟรีมาจากงานแข่งนะฮะแต่ครั้งเนี้ยผมคิดว่านะมันจะออกทีเดียวสองอันติดเลยว่ะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปครับลุย นี่ไง เฮ้ย ไม่ใช่เหรอวะอ๋อเรายังไม่ได้ชุดหมีโอ้โหตายอะสรุปก็คือ skin ปืนแม่งออกยากสุดละในกล่องเนี้ยนะครับเหลือจะเชื่อตอนนี้เราเหลือ candy เท่าไหร่เนี่ยเราเหลือ candy อยู่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด candy นะครับอ่าครั้งนี้ก็ครั้งสุดท้ายก็นะครับ ตามนั้นครับคุณผู้ชมเนี่ยผมเสียไปเท่าไหร่เองอะผมตีไปว่าผมเสียไปประมาณ สองพัน candy นะครับในการเหมาตู้เพราะว่าผมได้เอา candy เนี่ยประมาณสามร้อยหกสิบป่ะที่ไปซื้อแพ็คแจกกุญแจถ้าเกิดว่าเราไปซื้ออันนั้นอ่ะมันจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ส่วนลดในการเปิดกล่องนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดองกุญแจไว้เยอะๆก็คุ้มสุดๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดนี้เล่นๆดีกว่าเพราะว่า candy มันเหลือนะ เผื่อได้ skin เอ็ม โฟร์ ไม่ได้ว่ะของลดราคานะครับซื้อให้หมด โอเค เราเหลือ candy ไว้ดีกว่านะครับเผื่อเอาไว้เป็นการซื้อชุดหรือว่าสุ่มกล่องอื่นๆนะครับที่กำลังจะตามมานะฮะยุคนี้นะครับอยากได้อะไรก็ต้องประหยัดไว้นะครับผมใช้เงินมากไม่ได้ครับเศรษฐกิจดีๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมประชดนะเนี่ยไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวช่องบินนะฮะเอาไปว่ารู้กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดที่เราได้มาทั้งหมดกันดีกว่านะฮะอ่าการ์ดปาร์ตี้นะครับเป็นฉากหลังนะครับแล้วก็ นี่ครับ skin ปึ๊บอ่าถ้าเปิดตัวนะครับเครื่องแต่งกายนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับนี่ครับผมชุดราชาปีศาจนะครับชุดนี้นี่อย่างเฟี้ยวอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบเล่นตัวละครที่แต่งตัวเป็นแบบผู้ชายอย่างเงี้ยชุดนี้ก็เท่อยู่นะแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมชอบแบบชุดผู้หญิงมากกว่าไม่รู้เป็นไงชอบทุกเกมเลยชอบชุดผู้หญิงมากกว่าแบบแต่งตัวให้เป็นผู้หญิงมันแลน่ารักดีนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่ชุดนี้แหละครับอันนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงของเรานะครับ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ฮะ แค่มีขาวๆที่ตาเนี่ยนะมีเอฟเฟกต์สีดำๆนะครับเหมือนว่าเป็นดอกกุหลาบสีดำนะครับกลีบดอกกุหลาบประมาณนี้ครับเนี่ยจะอยู่รอบๆตัวเรานะฮะผมลืมดูว่าชุดสีแดงนี่มันมีเอฟเฟกต์ป่ะ นี่เอฟเฟกต์มีครับมีเอฟเฟกต์อยู่ที่ผ้าคลุมข้างหลังนะครับแล้วก็ที่ตานะครับจะเป็นสีแดงๆเห็นไหมโอเคครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดม่วงนะครับที่เราได้มานะครับนี่ครับเป็นชุดอันนี้ครับปกติชุดม่วงจะไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะที่มีเอฟเฟกต์จะเป็นชุดสีทองนะครับจะเป็นชุด rare นะครับแล้วก็จะมีชุดหมีนะครับนี่นะครับก็จะเป็นชุดครับที่เราได้มาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดผู้หญิงแล้วกันนะฮะโอเคต่อไปครับก็จะเป็น skin ปืนนะครับที่เราได้มานี่ครับ skin ปืนเลเซอร์นะครับแล้วก็ปืนไรเฟิลอันนี้มี เอ็ม สิบหก อ่ะผมจำได้มี เอ็ม สิบหก นะครับนี่ เอ็ม สิบหก เราไม่เคยมี skin เหรอเนี่ยเออไม่เคยมีอันนี้ก็น่าจะเป็น skin เอ็ม สิบหก อันแรกของเกมปะ ไม่แน่ใจนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหมเป็นดอกกุหลาบสีดำนะครับต่อไปก็เป็นลูกซองนะครับลูกซองนี่เยอะมากเลย skin ลูกซองเนี่ยมีทุกแบบทุกกล่องทุกแพ็คมันมาทุกอันจริงๆนะครับเขาที่ top form จริงๆนะ บอกเลย top form จัดๆโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามีกล่องอะไรมาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าตังค์ผมยังไม่หมดนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำต่อก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะในการทำคลิปต่อไปนะฮะโอเคครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู